ปั๊มน้ำบาดาลทำไมถึงพังบ่อย ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะพามาแนะนำนะครับ ในส่วนของปัญหาที่เราพบบ่อยๆนะครับสำหรับพวกปั๊มน้ำบาดาลพวกปั๊ม submerse ที่เป็นลักษณะเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์หรือปั๊มน้ำบาดาลไฟบ้านนะครับส่วนประกอบหลักจะประกอบไปด้วย3ส่วนนะครับ ส่วนประกอบที่1ก็คือกล่อง control นะครับบางรุ่นก็ไม่มีนะครับส่วนประกอบที่2ก็คือชุดใบพัดนะครับนี่คือชุดใบพัดนี่ครับชุดใบพัด นะครับ ส่วนประกอบที่3ก็คือมอเตอร์นะครับตัวนี้ก็คือชุดมอเตอร์อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันทีละปัญหาที่เราเจอบ่อยๆนะครับ เราจะมาดูที่ส่วนที่1กันก่อนนะครับก็คือ ส่วนของตัวปั๊มนะครับในส่วนที่1ที่เราจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวปั๊มนะครับภายในเนี่ยจะประกอบไปด้วยใบพัดนะครับถ้าปั๊มลักษณะเนี้ยจะแบ่งใบพัดออกเป็น2แบบใบพัดที่เป็นพลาสติกนะครับกับใบพัดที่เป็นสแตนเลสนะครับ ด้านในจะเป็นสแตนเลสนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นใบพัดพลาสติกหรือใบพัดสแตนเลสนะครับเราจะเจอปัญหาคล้ายๆกันก็คือ ใบพัดพังบ่อยนะครับ ปัญหาของใบพัดพังบ่อยเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ปัญหาที่1ที่เราพบกันบ่อยๆก็คือนี่สังเกตดูนะครับตรงนี้เป็นตัวที่ดูดน้ำปั๊มดูดน้ำเข้าไปนะครับ ปัญหาที่เราพบบ่อยปัญหาแรกก็คือ ใบพัดไหม้ใช่ไหมครับใบพัดพังเนื่องจากเนี่ยครับลูกค้าบางท่านนะครับมักจะไปถอดตัวกรองออกตัวกรองน้ำเนี่ยเนื่องจากอะไรเนื่องจากลูกค้าหลายๆท่านมักจะเข้าใจว่า พอเราใส่ตัวกรองเนี่ยจะทำให้ปั๊มเนี่ยดูดน้ำได้ช้าลงดูดน้ำเข้าได้น้อยถามว่าจริงไหมก็มีส่วนนะครับถ้ารูเล็กมากก็มีส่วนทำให้น้ำเข้าได้ช้าทำให้ปั๊มได้น้ำน้อยไม่ตรงตามสเปคที่แจ้งไว้ที่หน้าเพจนะครับสำหรับบางรุ่นนะครับถ้าทำมาน้อยหรือทำมาเล็กเกินนะครับ แต่นะครับถ้าหากเราไปถอดออกนะครับ ก็คือโรงงานเขาออกแบบไว้ดีอยู่แล้วถ้าเราไปถอดของเขาออกเนี่ยครับทำให้เศษหินเศษดินนะครับ เข้าไปที่ตัวใบพัดได้ทำให้เกิดการสึกหรอเร็วนะครับ ทำให้เปรียบเทียบเม็ดทรายเม็ดหินเม็ดดินเนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนกระดาษทรายนะครับจะทำให้ตัวใบพัดเนี่ยสึกหรอได้เร็วนะครับ ปัญหาที่2นะครับที่เจอนะครับก็คือน้ำขาดน้ำขาดคืออะไรน้ำขาดก็คือตัวน้ำนะครับที่อยู่ในบ่อบาดาลแล้วเนี่ย ไม่สามารถไหลเข้าหรือปริมาณน้ำเนี่ยน้อยจนไหลเข้าใบพัดไม่ทันนะครับทำให้ตัวใบพัดด้านในเนี่ยไหม้นะครับ แล้วก็ส่งผลเสียนะครับทำให้ใบพัดติดได้ ปัญหาที่3ที่พบบ่อยๆนะครับสังเกตดูนะครับบริเวณ ทางออกของน้ำนะครับจะมีวาล์วอยู่ด้านในนะครับลูกค้าหลายๆท่านหรือช่างหลายๆท่านนะครับ มักจะไปถอดวาล์วออกนะครับ พอเราไปถอดวาล์วออกเราจะเกิดผลเสียอะไรนะครับ น้ำเนี่ยครับมีน้ำหนักมากนะครับ ยิ่งลงลึกยิ่งน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับจะเกิดการกระแทกของน้ำนะครับทำให้ตัวใบพัดนี่เสียได้ใบพัดแตกได้นะครับ แล้วสาเหตุหลักหรือปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือใบพัดเนี่ยจะหมุนย้อนนะครับ แทนที่ตัวมอเตอร์เนี่ยครับ จะเป็นตัวสร้างกำลังในการดันน้ำขึ้นไปใช่ไหมครับ ในการสร้างกำลังเนี่ยในการทำให้ตัวใบพัดหมุนแล้วดันน้ำขึ้นไป หากหมุนย้อนนะครับ จะมีโอกาสทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยครับเปลี่ยนเป็นไดนาโมนะครับแล้วส่งผลย้อนกลับไปหาที่กล่อง control ทำให้กล่อง control เสียได้นะครับ ตัวมอเตอร์ตัวใบพัดก็จะเกิดปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามเอาวาล์วออกเป็นอันขาดนะครับ ทีนี้หลายท่านมักจะถามว่าอ้าวถ้าเราไม่เอาวาล์วออกเวลาเราจะยกปั๊มขึ้นเนี่ยมันหนักใช่ไหมครับน้ำหนักเยอะ เราจะทำยังไงนะครับ วิธีแก้ก็ ไม่ยากนะครับ เราก็อาจจะเจาะวาล์วตัวนี้ครับ ให้เป็นรูเล็ก ๆ ก็พอนะครับรูเล็กค่อย ๆ ให้น้ำไหลออก อย่าให้น้ำไหลออกเร็ว อย่าเจาะรูใหญ่มาก เอาแค่รูเล็กๆสักน็อตไม่เกินเบอร์10นะครับ สักรูหรือ2รูพอ อาจจะใช้เวลาในการไหลออกมากนิดนึงนะครับ ก็ต้องรอหน่อย แต่ว่าจะไม่ส่งผลเสียหรือผลกระทบต่อชุดใบพัดชุดมอเตอร์มากจนเกินไปนะครับ เรามาดูส่วนที่2นะครับ ส่วนที่2ก็คือตัว มอเตอร์ใช่ไหมครับ ปัญหาที่พบบ่อยนะครับนี่ ก็คือน้ำเข้าแกนนะครับ น้ำเข้าแกนมอเตอร์ด้านในตรงนู้นนะครับ จะมีแกนตรงกลางด้านในนะครับ น้ำเข้าแกนได้ยังไงนะครับ เนื่องจากซิลนะครับ ส่วนมากจะเกิดการสึกหรอ แล้วทำไมเขาถึงสึกหรอใช่ไหมครับ ปัญหาหลักที่เราเจอคือน้ำขาดเหมือนกัน พอน้ำขาดปุ๊บไม่มีน้ำไปเลี้ยงซีลครับทำให้ซีลเกิดความร้อนทำให้ซีลเปื่อยทำให้ซีลเนี่ยหน้าซีลหรือหน้ากระเบื้องบางทีบางรุ่นมีกระเบื้องนะครับ เป็นซีลกระเบื้องแตกได้นะครับ แล้วก็ซีลยางที่เป็นรัดแกนเนี่ย สึกหรอได้เนื่องจากความร้อนและเกิดการเสียดสีนะครับ ทำให้น้ำเข้าไปในชุดมอเตอร์ทำให้มอเตอร์ช็อตทำให้มอเตอร์ช็อตรอบมอเตอร์ไหม้ได้นะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือตัวสายไฟนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ เวลาพันเนี่ยบางทีบางรุ่นนะครับเขาให้สายไฟมาสั้นมากนะครับพอสายไฟสั้นเราจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ เราก็ต้องมาต่อเองใช่ไหมบางรุ่นก็ให้มาถึง50 เมตร30 เมตรมีบางรุ่น20 เมตรบางรุ่นให้มาแค่2 เมตรเราก็ต้องมาต่อเองพอเราต่อเนี่ยครับนี่ตามรอยเชื่อมอันดับแรกเลยเราต้องบัดกรีนะครับแล้วก็พันเทปละลายหรือเทปกันน้ำให้แน่นอย่าให้น้ำเข้าไปในภายในสายไฟได้นะครับ ถ้าหากเราพันไม่เป็นนะครับ ควรจะให้ช่างที่ชำนาญงานหรือช่างไฟฟ้านะครับ ที่ชำนาญงาน ให้เป็นผู้มาพันให้นะครับ ถ้าพันเองบางทีต่อให้เทปดี เทปละลายดีนะครับ น้ำก็ยังเข้าได้อยู่ดี เพราะเราพันไม่ถูกวิธีนะครับ สายไฟควรทำให้สะอาดนะครับ ก่อนพัน นะครับ ไม่งั้นจะส่งผลต่อชุดมอเตอร์ น้ำเข้าไปหามอเตอร์ได้เลยนะครับสำหรับสายไฟเส้นนี้นะครับ ปัญหานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือ กล่อง control นะครับกล่อง control ตัวนี้จะเป็นของโซลาร์เซลล์นะครับจะเป็นระบบ AC/DC ซึ่งใช้ไฟก็ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกล่องของพวกบาดาลที่เป็นไฟบ้านนะครับหรือไฟ AC เนี่ยครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ปัญหาที่เจอนะครับ ของกล่องลักษณะเนี้ยที่เราเจอกันบ่อยมากๆคืออะไรนะครับ ปัญหาแรกเลยก็คือลูกค้านะครับเวลาไปติดตั้งเนี่ยสายไฟนะครับขันไม่แน่นต่อไม่แน่นนะครับทำให้เกิดการอาร์คทำให้กล่องเนี่ยไหม้ได้ทำให้จุดเชื่อมต่อไหม้ส่งผลไปหาแผง control หรือส่งผลไปหาพวกคอนเดนเซอร์สวิตช์ต่างๆของตัวชุดปั๊มนะครับทำให้ไหม้กล่องไหม้กล่องเสียกล่องพังแล้วก็เสียเงินอีกเพราะฉะนั้นนะครับ เราควรจะเช็คสายไฟบ่อยๆว่าสายไฟเราเนี่ยอยู่ในสภาพดีหรือพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับนานๆครั้งก็เช็คหน่อย ปัญหาอย่างหนึ่งที่เจอนะครับลูกค้านะครับชอบเอากล่องเนี่ยไปตากฝน ไปตากแดดตากฝนนะครับนานไปนะครับต่อให้กล่องที่กันน้ำได้นะครับตัวลูกยางนะครับลูกยางกันน้ำเขาเนี่ยจะเสียได้นะครับ แล้วก็ทำให้น้ำซึมเข้ากล่องทำให้กล่องช็อตได้เกิดความชื้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอาไว้ในที่ร่มที่แดดไม่ถึงฝนไม่ถึงนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เจอนะครับก็คือเนี่ยตามรูด้านล่างของกล่องโดยส่วนใหญ่เขาจะมีรูเข้าไปด้านในใช่ไหมครับ ปัญหาหลักก็คือพอมีรูปุ๊บมดนะครับมดกับจิ้งจกชอบเข้าทำให้กล่องช็อตกล่องไหม้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องอุดให้หมดนะครับอย่าให้มดอย่าให้จิ้งจกเข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะหาวิธีป้องกันแต่ละท่านก็อาจจะเป็นช็อคขีดมดหรืออะไรพวกนี้นะครับเราก็ป้องกันให้ดีที่สุดหรือหากเห็น สิ่งผิดปกติก็ควรหยุดการใช้งานและตรวจสอบนะครับให้ดีก่อนที่จะใช้นะครับ เนี่ยแหละครับปัญหาหลักๆที่เราเจอนะครับแต่ลูกค้าหลายท่านมองข้ามหรือไม่ทราบถึงปัญหาพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยใช้งานได้ไม่ทนทานเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้น ควรจะตรวจสอบเรื่อยๆนะครับควรจะใช้งานให้ถูกวิธี ลูกค้าหลายท่านก็คือให้ช่างมาติดตั้งให้ บางท่านก็ช่างบางท่านก็อาจจะแนะนำบางท่านก็อาจจะไม่แนะนำหรือบางท่านช่างเขาแนะนำแล้วเราอาจจะไม่ทำตามนะครับ ก็จะส่งผลเสียนะครับต่ออุปกรณ์ ปัญหาหลักคือเงินในกระเป๋าครับก็คือทำให้เราเปลืองเงินในการซ่อมบำรุงในการซื้อตัวใหม่มาใส่แทนที่สินค้าเราจะใช้ได้แบบยาวๆ 7-8 ปีหรือ 5-6 ปีอาจจะใช้ได้ไม่ถึงเดือนก็พังได้นะครับหากเกิดการเข้าใจที่ไม่ถูกต้องในการใช้สินค้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ฝากกดหัวใจฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์ต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ